เฮ้ยเวลยี่สิบแล้ว
เลเวลหกแล้วเว้ยจะเวลสิบแล้วอีกสี่เวลอีกสี่ตา กูตาละเวลเลย
ตาละเวลเลยเหรอ
เออ
เก่งกันไปแล้ว
พร้อมนะ
จะเข้าเหรอ
ไม่มีระเบิดไม่มีเหี้ยเลยเหรอ
มึงดูซ้ายให้กูหน่อยกูจะดูขวา อืม
เขาบอกไว้ดู
แก้วเยติเหรอ
จ่อเลยจ่อเลยจ่อเลย
จ่อเลยเอาเอาตัวแผ่นแผ่นแปะเออแผ่นแปะปึ๊บ
เออ
แผ่นแปะถอยมา
กับที่วางแผ่น เออเล่นเลย
เล่นเลย
วางเออ มาเล่นฮัสเซิลอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเหลืออีล่า
ยิงกล้องยิงกล้อง
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
มีกล้องเปล่า มีโดรนป่ะ
ชัดแจ๋ว
ประตูประตูตรงเออ
โอเคซ้ายขวาขวาขวา
ซ้ายถึงซ้าย
เออ
เหี้ย
อยู่
ข้างหลัง
ล่างล่าง
โอ้ my god ว้าว อุ้ยเหี้ย จ๋าจ๋าใช่ไหม
จ่าดิ
ใจแล้วใจแล้ว
เปิดหัวให้แล้วยังไงวัยรุ่น
กดผิดกดผิด อ่านไม่เข้าเหรอรออะไร มีแฟลช
เฮ้ยมีโดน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  ลืมเลยเฮียมีโดนไอสัตว์ ไม่มีว่ะ
ควยกูแตก มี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 อยู่ฝั่งนี้ นี่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งขวาฝั่งขวา
เฮ้ยเดี๋ยวไปแล้วนี่แบบบุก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 บนดีกว่าบุกบนดีกว่าไม่นั่น
เอามาจากเอามาจากด้านหลัง
มีประโยชน์ไหมเพื่อนมีประโยชน์ไหมเพื่อน กูมีประโยชน์ไหมเพื่อน
มีมีมีนี่สองตัวเลย
กูกูหาให้เดี๋ยวกูหาให้
มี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 
นี่นี่นี่สามตัวเลย
ไปแล้ว
เป็นหลังโล่เลยเพื่อนสามตัว
ไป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 ออกไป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 
ยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
เอา
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แฟด พลังแฟด ไม่ต้องเล็งกูพูดแค่นี้แหละมไม่ต้องเล็ง มึงอยู่กันสามตัวใช่ไหมไอ้สัตว์ เหี้ยแม่
แม่งเรียงกันสาม ถ้าแม่งมีตัวตัวหนึ่ง
ติดยังติดยังติดยัง
เฮ้ยอีกนิดเดียวจะจะสิบแล้วอีกนิดเดียวไอ้เหี้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยแม่
ได้แมตช์หนึ่งอะ
ไอ้แมตช์หนึ่งอีกแมตช์หนึ่งแพ้ชนะแม่งก็คือขึ้นเว้ยเอาเลย
มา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 
โอ้โหใจเพื่อนแม่งรักว่ะไอ้เหี้ย อยู่บันไดโอม
ที่มาเนาะ ซ้ายมี
ซ้ายมีเหรอ
อุ้ยมีดิเหี้ยเหยียบเต็ม
โอ้ยไอ้ที่หลังไอ้สัตว์
ข้างล่างสุดเลยมดชั้นหนึ่งมีชั้นหนึ่งมี แล้ว
ทำไมไปเสียอะไรนะ
ไม่รู้ว่าคาเมล่ามันจะมา
เฮ้ยกูถามจริง
คาเมล่าข้างล่าง
เฮ้ย สวย นี่บอลมันโหดจังวะ
เข้ามาเข้ามา
แล้ว
ซ้ำอยู่
วาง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 
มาแล้วฝั่งซ้ายปะ
สวย
โอ้ยอยอยอ
ไปหลับฝันดี
ฟันดีแล้ว
พักซ้ายตา
เบลสิบแล้วครับ เขาบอกปลดล็อกจะอันดับเรียบร้อย
ไป เหยียบออกดิ
พอ
กดผิด
พอเถอะ
ลากเกินลากแบบลากอะไอ้ยินไอ้ยินไม่สิบสักทีลากไม่หยุดไอ้เหี้ยยินยินไม่สิบสักทีวะไอ้ยินยินไม่ได้สิบวะไอ้ยิน
กวนสวัสดิ์จะจะตีสองแล้ว ตีสองแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เจอกัน
ไกลไกลจะได้ไหม หลงรักอายคนนี้ละลายแทบไม่ไหวยกใจให้เธอเอาไปเลยทั้งใจผมชอบเธอคนนี้